หากลูกของคุณแม่ร้องไห้หลังจากที่ดื่มนมไปแล้วอาจเกิดจากสาเหตุเหล่านี้ได้ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะวันนี้จะพูดถึงอาการที่เด็กร้องไห้หลังจากที่รับนมไปแล้วนะคะจะมีสาเหตุจากไหนบ้างส่วนใหญ่เราจะสังเกตเห็นว่าเด็กร้องไห้เนี่ยก็เกิดจากการหิวนมใช่ไหมคะเมื่อกินนมอิ่มก็จะหลับนะคะร่างกายผ่อนคลายคลายมือไม่ดูดต่อแต่ก็มีเด็กบางคนนะคะที่เมื่อดื่มนมเสร็จแล้วเนี่ยมีอาการร้องไห้งอแงเด็กบางคนร้องไห้งอแงมากเหมือนปวดแสบปวดร้อนเลยเอ๊ะเกิดจากสาเหตุใดละบ้างที่คุณแม่จะต้องสังเกตนะสาเหตุแรกเลยนะคะนี่อาจจะค่อนข้างรุนแรงหากเด็กกินนมผสมนะคะที่เป็นนมวัวก็คือเด็กแพ้โปรตีนนมวัวหรือเปล่าถ้าเด็กมีอาการหงุดหงิดร้องไห้งอแงหลังจากกินนมอิ่มนะคะแทนที่จะหลับกับร้องไห้งอแงนะคะแล้วมีผื่นแดงขึ้นตามหน้าตามตัวนะหรือว่าเด็กมีลักษณะเรื่องของท้องเสียถ่ายบ่อยถ่ายอุจจาระเป็นเลือดหรือมีท้องอืดท้องผูกอันนี้แสดงว่าให้สงสัยนะคะว่าเด็กแพ้นมวัวแหละแพ้โปรตีนนมวัวแล้วแหละนะควรที่จะพาลูกพบแพทย์แล้วก็งดนมวัวไปก่อนนะคะสาเหตุที่2นะคะที่ทำให้เด็กร้องไห้งอแงหลังจากที่ดื่มนมไปแล้วก็คือมีแก๊สในกระเพาะอาหารนะคะดื่มนมไปแล้วแทนที่จะสบายท้องอิ่มท้องนอนหลับนะคะถ้าเด็กที่มีแก๊สนะคะก็คือท้องจะป่องๆนะคะท้องจะตึงๆเวลาเคาะท้องก็จะมีเสียงเหมือนลมอยู่ในท้องนะคะก็เกิดจากที่เด็กมีแก๊สในกระเพาะเยอะคุณแม่อาจจะไม่จับเรอหลังกินนมนะเด็กไม่เรอไม่ผายลมนะคะเพราะฉะนั้นเราแก้ไขได้นะสำหรับเด็กที่มีแก๊สในกระเพาะโดยเฉพาะเด็กที่กินนมผสมนะคะจะโอกาสเกิดแก๊สในกระเพาะเนี่ยได้เพราะฉะนั้นควรที่จะจับเรอนะคะคุณแม่ทามหาหิงหรือว่าป้อนยาขับลมให้ลูกนะคะอาการเกิดแก๊สในกระเพาะเนี่ยก็จะดีขึ้นนะสาเหตุที่3ค่ะเด็กที่ร้องไห้หลังจากกินนมเนี่ยก็คือเรื่องของ การที่เด็กกำลังเจ็บป่วยไม่สบายหรือเปล่าอันนี้ก็อาจจะเป็นนะคะเด็กบางคนก็คือกินนมอิ่มแล้วนะคะร้องไห้งอแงคัดจมูกฟึดฟัดฟึดฟัดหายใจไม่สะดวกหายใจไม่ทั่วท้องนะเอ๊ะกำลังจะไม่สบายเป็นหวัดไม่สบายหรือเปล่าหรือกินแล้วโหถ่ายทันทีท้องเสียจุดจัดอะไรเงี้ยค่ะอาจจะเป็นสิ่งนี้ที่ทำให้เด็กเจ็บป่วยไม่สบายเราสังเกตอย่างใกล้ชิดนะคะถ้ามีอาการที่เด็กเป็นไข้เป็นหวัดไม่สบายหรือมีปัญหาเรื่องของระบบขับถ่ายระบบลำไส้นะคะเนี่ยควรที่จะพาลูกพบคุณหมอเพราะต้องรีบรักษานะคะต้องรีบให้ยานั่นเองค่ะสาเหตุที่4นะคะก็คือเรื่องของเกิดอาการจุกเสียดแน่นท้องในกระเพาะนะไม่เฉพาะเป็นกับ เด็กหรือผู้ใหญ่นะคะเด็กโตหรือผู้ใหญ่เด็กเล็กก็เกิดได้นะถ้าลูกดื่มนมแม่แล้วคุณแม่รับประทานอาหารพวกที่มีแก๊สเยอะพวกอาหารหมักดองอาหารรสจัดหรืออาหารรสเปรี้ยวอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้ลูกกินนมนะคะผ่านคุณแม่ไปแล้วเนี่ยไม่สุขสบายท้องนะคะเกิดการจุกเสียดการแน่นท้องลักษณะเหมือนเรากินอาหารแล้วอาหารไม่ย่อยนมไม่ย่อยนะโดยเฉพาะเด็กที่กินนมแม่แล้วแม่กินอาหารที่เป็นแสลงรสจัดนะอาหารที่มีแก๊สเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้ส่งผลเหล่านี้ได้เพราะฉะนั้นคุณแม่ควรที่จะอุ้มพาดบ่าจับเรอทุกครั้งนะคะแล้วก็ถ้าเกิดสงสัยว่าเอ๊ะจากนมผสมยี่ห้อนี้ไหมลูกกินแล้วมีแก๊สเยอะมีการจุกเสียดอันนี้ก็ควรที่จะเปลี่ยนนมผสมยี่ห้อนั้นไปเลยจะดีกว่านะคะแล้วก็สาเหตุที่5อันนี้ค่อนข้างรุนแรงนะคะถ้าลูกมีการร้องไห้งอแง ร้องมากๆเหมือนอาการปวดแสบปวดร้อนเลยนะคะนึกถึงเราเป็นกรดไหลย้อนนะจะมีการจุกเสียดจุกแน่นท้องอย่างมากนะคะปวดแสบปวดร้อนเด็กร้องไห้งอแงชักดิ้นชักงอเลยปวดมากนะคะอันนี้คุณแม่ควรที่จะรีบพาลูกพบคุณหมอนะคะทันทีเลยเพราะว่าต้องรีบแก้สักไขรีบรักษากรดไหลย้อนก็สามารถพบได้ในทารกที่ยังไม่ต้องเริ่มอาหารเสริมที่ยังกินนมอยู่ก็สามารถเกิดกรดไหลย้อนได้แต่ว่าการเกิดก็ไม่ได้เกิดบ่อยนะคะไม่ได้พบบ่อยสำหรับเคสที่เกิดกรดไหลย้อนในทารกที่กินนมแม่อย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้น ดีที่สุดนะคะการที่เราจะไม่ให้ลูกมีภาวะร้องไห้หลังจากกินนมนะคะเราก็ควรที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียวนะคะดีที่สุดเลยนมแม่6เดือนแรกแต่บางคนก็นมแม่ไม่ได้เต็มที่ใน6เดือนแรกก็นมผสมก็ควรเลือกนมผสมที่ให้เหมาะกับลูกของเรานะคะไม่มีปัญหาเรื่องของระบบการย่อยท้องอืดท้องผูกท้องเสียอันนี้ต้องเลือกให้ดีนะคะสำหรับ การเลือกนมให้กับลูกแล้วคุณแม่ก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของอาหารการกินด้วยถ้าเราเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะลูกกินนมของเราอาหารเราก็ต้องระวังอาหารไหนบ้างที่ควรเลี่ยงอาหารหมักดองแอลกอฮอล์คาเฟอีนอาหารที่มีแก๊สเยอะๆอาหารรสจัดต่างๆเผ็ดจัดเค็มจัดเปรี้ยวจัดอะไรเงี้ยนะเพราะส่งผลให้ลูกของเราเนี่ยไม่สุขสบายท้องได้นั่นเองค่ะเพราะสาเหตุนี้นี่เองนะคะที่ทำให้ลูกของเรามีการร้องไห้งอแงหลังจากกินนมกินแล้วปกติลูกจะต้องนอนหลับสบายนะคะแต่ว่าไม่สบายเลยร้องไห้งอแงตลอดนี่คือคลิปความรู้ดีๆนะคะที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ที่กำลังดูแลลูกอยู่ให้ลูกกินนมนะคะแล้วก็สังเกตว่าลูกร้องไห้ตลอด เราจะดูแลอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันด้วยเมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกันแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ